วิเคราะห์บอล by ดี้มาแล้วครับ 19 ธันวาคม 2566 นะครับ ติดตามวิเคราะห์บอล by ดี้กับ 8 คู่กันได้เลยแมนเชสเตอร์ซิตี้กับอุระวะเรดครับในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพให้ซิตี้ชนะไม่ขาดครับอย่างน้อย 2 ประตูต่อ 1 หรือไม่ก็อุระวะมีลุ้นจะไม่แพ้ใน 90 นาทีครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้ซิตี้เพิ่งจะล้ามานะครับ ส่วนอุระวะได้ขวัญและกำลังใจในการชนะคลับเลออนมาในเกมแรก เพราะฉะนั้นเกมนี้ถ้าซิตี้ชนะก็แค่ 2-1 หรือไม่อุระวะก็มีลุ้นเสมอนะครับเอเวอร์ตันกับฟูลแลมครับมองว่าเกมนี้เอเวอร์ตันจะเหนือกว่าในคาราบาวครับได้เล่นในบ้านที่กูดิสันปาร์คนะครับฟูลแลมเนี่ยเพิ่งจะพลาดมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเกมนี้ให้ลูกทีมชอนไดเอาชนะได้ที่ 2-1 ครับเชลซีกับนิวคาสเซิลครับนิวคาสเซิลเป็นรองแชมป์เมื่อฤดูกาลก่อนครับในถ้วยนี้ส่วนทางด้านเชลซีฟอร์มล่าสุดเพิ่งเอาชนะทางด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้นะครับเกมนี้ให้เชลซีกับนิวคาสเซิลครับลงตัวด้วยกันเสมอกัน 2-2 ครับแล้วค่อยไปลุ้นหลังจาก 90 นาทีอีกทีหนึ่งเบรเมนกับไลป์ซิกครับในบุนเดสลีกาเยอรมันเชื่อว่าไลป์ซิกมีลุ้น 3 แต้มก็จริงนะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ง่ายครับเผลอๆเบรเมนจะมีลุ้น 1 แต้มเพราะว่าไลป์ซิกมาเยือนครับออกนอกบ้านให้เบรเมนเสมอ 1-1 หรือไม่ก็แพ้แค่ 1-2 ครับแพ้ไม่ขาดดอร์ทมุนด์กับไมน์นะครับเสือเหลืองจะยิงได้ขาดครับเกมนี้เหนือกว่าทุกอย่างครับเพราะนั้นต้องการจะเน้น 3 แต้มเต็มที่สำหรับเอดินแทซิตเชื่อว่าเกมนี้2-0ครับเป็นของเสือเหลือง 3 แต้มนะครับราโยบาเยกาโนกับบาเลนเซียครับราโยยังไม่ชนะใครเลยใน 6 เกมล่าสุดเพราะนั้นเกมนี้ให้ราโยชนะบาเลนเซียได้ 2-1 ครับเจ้าค้างคาวยังธงแกว่งอยู่นะครับแอตเลติโกมาดริดกับเกตาเฟ่ครับดิเอโกซิเมโอเน่ล่าสุดก็ถือว่าทำผลงานในแชมเปี้ยนส์ลีกได้ดีแต่ว่าในลาลิก้าไม่ดีนะครับแพ้บิลเบาส่วนเกตาเฟ่เริ่มจะดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ทีมที่ดีขึ้นอย่างเกตาเฟ่น่าจะสู้ครับเต็มที่แอตมาดริดชนะแค่ 2-1 ครับหรือไม่ก็โอกาสที่เกตาเฟ่จะแบ่งแต้มก็มีนะครับให้เสมอกัน1-1นาโปลีกับโฟซิโนเน่ครับคู่นี้นาโปลีจะเน้นเต็มที่ไปเลยนะครับเล่นในบ้านของตัวเองแล้วก็เป็นบอลถ้วยแบบนี้พวกเขาน่าจะเข้ารอบต่อไปได้ครับลุ้นให้ทางด้านของนาโปลีนะครับชนะที่2-0เชื่อว่าโฟซิโนเน่สุดจะต้านทานจริงๆครับวิเคราะห์บอล by ดี้ครับก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับถ้าชื่นชอบก็กดหัวใจให้กันต้องการบทวิเคราะห์เพิ่มเติมก็ไปกันได้ที่ลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีและขอบคุณครับ